สวัสดีครับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับ เหรียญที่เพื่อนสมาชิกได้ชมอยู่ตอนนี้คือเหรียญมั่งมีศรีสุขนะครับ ตอกโค้ดเฮงเฮงรวยรวย ผิวนี่สวย <coughs> โค้ดแน่นๆฮะโค้ดนี่แน่นมากเฮงเฮง เฮงเฮงรวยรวยนี่แน่นนะครับ ผิวนี้ โอ้ผิวนี่สุกมาก ลุ้งมากก็จะมีคราบตรงนี้ที่ไม่เป็นลุ้งนะครับ ร่องมีร่องจมูกนิดนึง นะครับมีจมูกอยู่หน่อย แต่ภาพรวมนี่ แสบตานะฮะต้องหาแว่นตาดำมาช่วย ไอ้นั่นหน่อยกรองแสงหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ผมไม่อยากจับเหรียญนะครับไม่ใช่อะไร จะได้ไม่ต้องมีร่องรอยกับเหรียญ นี่ครับเหรียญนะครับ เปิดให้บูชานะครับราคา 4,500 บาทครับ 4,500 บาทครับเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจนะครับติดต่อผมมาได้นะครับอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับเบอร์โทรครับเบอร์ไลน์ครับ 0835533549 ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ